ข้อ 85 พลังงานที่ถ่ายทอดจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคพืชนั้นเป็นพลังงานรูปใด กไก่ พลังงานแสง ขอไข่ พลังงานความร้อน คอควาย พลังงานกล งองู พลังงานเคมี ทีนี้มาดูนะ เขาถามถูกไหมว่า พลังงานที่เกิดจากการถ่ายทอดจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคพืชเป็นพลังงานรูปใด น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าผู้ที่ทำหน้าที่ผลิตในระบบของระบบนิเวศเนี่ยคืออะไรเอ่ย ก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ถูกไหม สังเคราะห์ แสงได้ การสังเคราะห์แสงก็คือการเปลี่ยนสารอนินทรีย์ก็คือสารเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆให้กลายเป็นสารอินทรีย์ ซึ่งการสังเคราะห์แสงเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายของมันก็จะได้เป็นน้ำตาล ซึ่งพืชจะสะสมน้ำตาลในรูปของแป้งนั่นเอง ซึ่งในพืชเนี่ยจะมีแป้งสะสมอยู่ ถามว่าสัตว์ที่มากินแป้งตัวเนี้ยจะเอาพลังงานจากแป้งไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ถามว่าเวลาคนเราจะกินอาหารอะไรสุดท้ายการที่เราจะใช้ประโยชน์จากมันได้เราจะต้องสลายอะไรนะ เราก็ต้องสลายสารที่เรารับประทานเข้ามาถูกไหม ซึ่งอันนี้ก็เกิดจากการสลายแป้ง แป้งก็จะกลายเป็นโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ต่อกันเป็นแขนงต่างๆมากมายถูกไหม การที่จะได้พลังงานเนี่ยน้องต้องเกิดจากการที่มีเอนไซม์มาย่อยแป้งแล้วสามารถนำพวกนี้มาใช้เป็นพลังงาน ซึ่งพลังงานที่สะสมอยู่ในโมเลกุลของสารเนี่ยมันสะสมอยู่ในรูปของพลังงานพันธะเคมี เพราะฉะนั้นการที่มีสัตว์มากินแป้งทำให้เกิดการสลายพันธะเคมีเกิดเป็นพลังงานขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการถ่ายทอดพลังงานระหว่างผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคเนี่ยถึงแม้ว่าผู้ผลิตเนี่ยจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ร่วมกับสารอื่นๆในการสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นสารอาหาร แต่การที่สารอาหารจะถ่ายทอดไปสู่สิ่งมีชีวิตที่กินเข้าไปเนี่ยก็ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าการสลายพันธะเคมีเพื่อให้เกิดออกมาเป็นพลังงานเคมีนั่นเอง เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดพลังงานจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคเป็นการถ่ายทอดพลังงานในรูปของพลังงานเคมีซึ่งตรงกับช้อยข้ององู ถามว่ามีการถ่ายทอดพลังงานแสงโดยตรงไหมไม่มีถูกไหมไม่มีใครที่เห็นยีราฟสมมุติไปเห็นยีราฟกินพืชอยู่แล้วแสงส่องจากใบพืชไปที่ยีราฟยีราฟก็ได้พลังงานขึ้นมาทันทีมีไหมไม่มีถูกไหมไม่มีใบไม้อันไหนสามารถเปล่งพลังงานความร้อนแล้วเรารับความร้อนเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเหมือนได้พลังงานไม่ใช่ถูกไหมคะชาตินี้ก็ไม่ถูกเนาะ ส่วนข้อคอควายบอกว่าพลังงานกลยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยพลังงานกลก็คือพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวถูกไหมมีใครเคยเห็นใบไม้เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนแล้วก็ไปจับอยู่บนคอของสัตว์ถูกไหมมีไหมเข้าปากเองอย่างเงี้ยมีป้าไม่มีเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยก็คือต้องถ่ายทอดในรูปของพันธะเคมีซึ่งเกิดจากการย่อยสลายโมเลกุลที่ได้รับประทานเข้าไปนั่นเองนะฉะนั้นข้อนี้น้องก็ต้องตอบว่าการที่ผู้ผลิตเนี่ยส่งผ่านพลังงานไปก็ต้องส่งผ่านในรูปของพันธะเคมีหรือพลังงานเคมีตรงกับช้อยข้ององูนั่นเองนะคะ